จากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับได้รับรายงานเมื่อวานตอนประมาณห้าโมงเย็น ภายหลังทราบข่าวทางท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคสี่ ก็ได้มีการสั่งการให้มีการตรวจสอบว่าบุคคลดังกล่าวนั้นบรรจุอยู่ในโครงสร้างของกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าหรือไม่นะครับ เรียนก่อนว่าเนื่องจากโครงสร้างของกองภาคสี่ส่วนหน้ามีกำลังพลค่อนข้างมากทั้งพลเรือนตำรวจทหาร เพราะฉะนั้นเราต้องมีการตรวจสอบซึ่งจากการตรวจสอบเมื่อวานนะพบว่ามีรายชื่อบรรจุอยู่ในโครงสร้างของกองภาคสี่ส่วนหน้าจริง ซึ่งแนวทางในการปฏิบัตินะครับเรามีระเบียบในการดำเนินการต่อกำลังพลที่มาบรรจุอยู่แล้วกรณีของการ ไป สร้างเงื่อนไขหรือทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อองค์กร ก็จะต้องถูกตั้งกรรมการสอบสวนซึ่งกรณีนี้นะครับเมื่อวานนี้ทางสำนักบริหารงานบุคคลก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน แล้วก็จะเตรียมให้พ้นหน้าที่พร้อมกับส่งตัวกลับหน่วยต้นสังกัดเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยอำนาจของกองภาคสี่ส่วนหน้านะครับเราทำหน้าที่ได้เพียงแค่ในเรื่องของการสอบสวนการตั้งกรรมการสอบสวนและทำพ้นหน้าที่แต่ไม่มีอำนาจในการลงทัณฑ์ ในเรื่องของการลงทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นทางอาญาหรือทางวินัยเป็นเรื่องของหน่วยต้นสังกัด ซึ่งขณะนี้อยู่ในการอยู่ในระหว่างการดำเนินการด้านเอกสารครับ คือตอนนี้มันยังไม่มีเคสมันไม่มีเคสอื่นเข้ามา มันไม่มีมันไม่มีเคสอื่นเข้ามาถ้ามีกรณีของการที่กำลังพลที่บรรจุอยู่ในโครงสร้างของกรภาคสี่ส่วนหน้าไปกระทำความผิดหรือไปสร้างเรื่องอื้อฉาวหรือไปทำให้เกิดความเสื่อมเสียก็ต้องมีการตรวจสอบทุกกรณีครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานก็มีเพียงแค่กรณีเดียวที่ที่เป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้ครับ